โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมยูโรวิถีพื้นบ้านนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาชั่นเหมือนเดิมนะฮะก็คือเมื่อวานนี้ผมไปมาเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนิดหน่อยคือสายของเราที่ฟู่นะ นี่ผมก็เปลี่ยนสายแล้ว พร้อมถักสายหน้ามาด้วยนี่ วันนี้เนี่ยผมต้อง มีปลาแล้วได้ไม่ได้ก็ต้องลงเหมือนเดิมไปแก้มือเพราะเมื่อวานเนี่ยคือ อุ้ยย้อนแสงวะเนี่ยคือเมื่อวานนี้แบบว่าเซ็งนะแบบอยู่ๆสายก็ฟู่แต่วันนี้เราต้องไปแล้วแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเหมือนเดิม ก็จะกลับมาทำคลิปแบบจริงๆจังแล้วไม่ไหวแล้วเราต้อง ดังแบบช่างณเดชน์วิถีพื้นบ้านนี่ลงคลิปไปเขายังไม่มาดูเลยจะน้อยใจแล้วช่างณเดชน์เรา ไปเดี๋ยวเนี้ยผมจะไปล่าปลาช่อนเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายดีกว่าเราไม่พูดเยอะ ไปครับผม ไป เอ้ยลืมหมวก ก็ จากที่ลงคลิปไปนี่ไม่รู้ว่า มีคนดูมาดูเราหรือเปล่า ถ้าใครมาดูนี่ก็เม้นๆให้ผมหน่อยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เหงาๆแปลกๆ <laughs> ไปท่านผู้ชมนี่ก็ได้เวลาเตรียมออกล่าปลาช่อนเหมือนเดิมแล้วเรา อยู่เฉยไม่ได้เราต้องไป ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราก็ต้องมา ดูลาดราวก่อนว่า เราจะได้ปลาไหม ดูลาดราวทำไม <laughs> เราจะได้ปลาไหมรู้วันนี้คืออยากได้ปลาช่อนไหมท่านผู้ชมได้เห็นมากเลยแล้วจะให้ดูคลิปที่ว่าผมไปตกมาก่อนหน้านี้แล้วลองไปตกมาเล่นๆดูว่า ซื้ออุปกรณ์มาใหม่นี่ที่ซื้อมา สายฟู่ไปแล้ว 2-3 รอบตัดทิ้งเกลี้ยง ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมได้เวลาออกลานี้อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วมั้งใช่เดี๋ยวเราไปถึงหมายน่าประมาณบ่ายกว่ากับ2 โมง ไปเจอที่หมายครับไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ตกปลาผมต้องไปขอซื้อ น้ำโค้กซื้ออะไรเอาไว้กินระหว่างทางด้วยนะ ไม่งั้น เดี๋ยวเป็นลม ว่าแดดตอนนี้ เปรี้ยงๆอ่ะโคตรร้อน ร้อนแบบร้อนจัดเลย ไปท่านผู้ชมถึงร้านค้าแล้ว กินน้ำอะไรดีวะ เย็นๆแล้ว2 ขวดปะ ลองสำรอง ไม่ได้จ่ายนะให้เห็นไว้เหรอโฆษณา <laughs> บอกคุณตันครับคุณตันมาลงให้ผมด้วย เย็นๆ2 ขวดครับ เท่าไหร่
40 10 20ค่ะ
20นะครับ ไปท่านผู้ชม ลุยกัน เดี๋ยวไปบอกเจ้าของร้านก่อนฝากหมวกกันน็อกไว้ด้วย ออกมาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยเจ้าของร้าน ไปไหนวะ โอ้ยเอาได้นะเนี่ย ฝากหมวกกันน็อกไว้ก่อนนะ ทำคลิปไปทำคลิปตกปลาก่อน แถวๆตรงนี้นี่แหละพี่ครับผมแจ๋วแจ๋วพี่ โอเค เรา ได้น้ำแล้ว เย็นๆ เอาอยู่วันนี้ ไปเจอกันที่หมายครับ มาเราเจอหมายแรกแล้ว ขับรถมาอย่างไกลเลยทุกคนผมเสียวรถผมน้ำมันหมดอ่ะ น้ำตื้นอ่ะ ไม่รู้มีตัวป่ะนะมันไม่ตื้นเกินอ่ะ หลังนู้นมีเขาบรรทัดทั้งหมดเลยนะ มันจะมีคลื่นปลาอยู่แถวนั้น สองสามไม้พอ เพราะน้ำมันตื้นมาก ไปลองไปดูข้างในนิดนึงดีกว่า แต่วิวสวยครับวิวสวยดูรถเรามา แก้วน้ำแก้วนี้มันเปลี่ยนโทนสีได้ด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ ผมบอกกับแม่ว่าขอได้ไหมเลยเนี่ย แต่ตรงนี้น่ามาแบบว่า ตกปลามากเลยเนาะ วางคันเบ็ดแล้วก็ตก ไปกันต่อให้ฟ้าผู้ชม มาผมขยับไม้มา ผมได้ยินเสียงปลามัน อุบแถวๆนี้นะ แต่ผมไม่มีความมั่นใจว่ามันจะมีตัวเปล่า จะลองตีเข้าไปข้างในก่อนนะ แต่หมายน่าโดนอะ ผมว่าในร่องนั้นต้องมีตัวแน่ๆเลย โอ้ยขึ้นต้นจากหาย ตีซ้ำตีซ้ำตีซ้ำ ลืมหยิบหมวกมา ร้อนว่ะ อุ้ย เดี๋ยว ผมขอไปเอาหมวกก่อนนึง ร้อน ไอโฟนร้อนง่ายด้วย นี่ครับหมวก KFC นะฮะ โอ้ย เปลี่ยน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  แต่ตรงนั้นมันมีเหมือน ใครเอา ปาล์มเปอร์มาทิ้งแล้วเขาได้กิน เจอนะตัวปลา เขาขับออกอย่างนี้แสดงว่า นั่นแหละครับ ไปหมายต่อไปท่านผู้ชม ไป ข้างหน้าก่อนนะครับ น้าไปตรงไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวตีรอบๆตรงนี้ฮะ
อ๋อน้าปิดกุญแจรถ
อ๋อครับผม ดูว่าเขาจะขึ้นยิงปลาหรือเปล่า
อ๋อจะมีคนยิงปลาได้วยเหรอ
มีครับ
จะโดนหัวผมมั้ยเนี่ย โอ้ยบ่อนี้เขาว่ามีคนยิงปลาด้วย อาชีพเก่าเราเลยครับท่านผู้ชม เขาว่ามีชะโดอ่ะ อุ๊ย อากาศนี้เอาอีกแล้ว สายฟูกลับมาหาเราอีกแล้ว แต่วันนี้เราเตรียมตัวมาดีครับผู้ชมบอกเลย โอ้ย <laughs> ไม่ได้ละ อยากได้ตัวให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วเนี่ย โดนโดตัวนึงก็หวานหมูแล้ว โอ้โห เหยื่อหน้าเข้าได้นะ อุ๊ย อุ้ยชะโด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 คอกชะโดคอกชะโดอุ้ยตัวเบลอเลยท่านผู้ชม คอกชะโดตัวเบลอเลย อุ้ยชะโด ชะโดตัวโคตรใหญ่อะท่านผู้ชม อุ้ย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  กัดไหมกัดไหมกัดไหม อุ้ยหลุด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  หลุดหลุดหลุด สายมาฟูเลยตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้กัดนะท่านผู้ชม กัดไม่โดน เราปั่นเร็วไปครับเมื่อกี้ เราปั่นเร็วไป น้าเข้าไปข้างในแล้ว เราขออยู่ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้กัดนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร ผมไม่มีกบยางเลยอ่ะ ไม่รู้มุมกล้องมันเชิดไปหรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะ ขึ้นอีกแล้ว ไอโด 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 ชโดปักครับเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผมเจอชะโดในคอกตัวเบลเลอร์เลย น่าจะมีถึง 4-5 โลอ่ะ เอาไปไหมไปไหมไปไหม นี่ กัดไม่โดน โอ้ยขึ้นอย่างนี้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  เฮ้ย กัดไม่โดนอ่ะ ไอโดป๊อก นี่อยู่ยี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะย้ายนะ นี่ ขออีกทีคุณผู้ชม เมื่อกี้ผลเหยื่อ ด้วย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  ด้วยด้วยด้วย ชะโดมันกัดโคตรโหดเลยคุณผู้ชม ชิลูกมันอ่ะอยากรู้แม่เป็นยังไงวะน่ะ โอ้ย เอ็งไปโตก่อนนะแล้วเอ็งค่อยมาคุยกับข้า มาเว้ยท่านผู้ชม เมื่อกี้ก่อนที่ไปผมขอซ้ำอีกทีนึงนี่ มาแล้ว ลูกไอโดปัก ปักจริงๆ กัดเหรอ ลูกไอโดปักครับไป ปลดแล้วก็ปล่อย เมื่อกี้ได้ชะโดปักไปตัวนะครับ ซ้ำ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  อิ๊ช อุ้ย sorry ภาวนาให้แม่มันขึ้นมาครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ ตอนนี้ผมภาวนาให้แม่อุ้ย อะไรตรงนี้อ่ะ ตีเปิดกาดแล้วผมตอนนี้ หวังผลครับ <laughs> ได้ลูกนี้แล้วท่านผู้ชม โอ้ ต้องลงไปเอาครับ
กัดตรงนี้เมื่อกี้
มีกัดมีกัดมีกัด
ร้อย
สงสัยเบื่อแล้วไม่ตามแล้ว เนี่ย พอมาตามตอนนี้ อุ้ย มากันโหดมากันโหด บอกให้ไปเอาแม่มาไม่ต้องเอาลูกมา ไปย้ายต่อ หมายนี้มันจะเป็นชะโดล้วนๆเลยอะ ชะโดเยอะแบบพอสมควรอะ อุ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย มีคอขึ้นตรงนู้น คุณผู้ชม คอขึ้นคอขึ้นคอขึ้น ไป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  ค่อยไล่ไปเอาตรงนี้ก่อนอุ้ย หมายสวย ชอบฟู่จริงๆเลย มือใหม่ครับอย่าด่ากันนะ มือใหม่ครับ ไม่น่าเฟี้ยวตรงนี้ เลย เอามาที่ปากเลยครับ เมื่อกี้เห็นหางปลาแถวนี้ โอ้ยหางปลาโดนี่หว่า ลูกมันอีกแล้ว ตอนหน้าคุณผู้ชมเชื่อยัง ลูกชะโดเยอะจริง ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง ผมว่าแม่ชะโดหายไปไหนหมด สมากเหลือแต่ลูกๆมันอะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่น่าใช่ลูกมันแล้วเมื่อกี้นี่ นี่อุ้ยคอกแดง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  คอกแดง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  คอกแดงละเอียดยิบเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ ขึ้นนู้น ไม่นะ นี่ครับท่านผู้ชม มาเป็นไอโดป๊อก นี่ ตัวที่สองของวันอีกแล้ว ชโดป๊อกนะนี่ ไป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  ไม่ใช่เป้าหมายไม่ใช่เป้าหมาย นี่ครับ ไอโดป๊อก ชโดนะครับไป ท่านผู้ชมผมเริ่มเซ็งกับปลาคอกแล้วอะ มันมีแต่ลูกคอกมากัดอะท่านผู้ชม ดูดิดูดิ ผมต้องการแม่มันตอนเนี้ย เห็นนะเห็นนะเห็นนะ ผมเปลี่ยนแนวตีดีกว่า โอ้ย แบบ ไปไปมามาเริ่มมาเซ็งกับปลาคอกแล้ว มันเยอะเกินเยอะแบบเยอะมากอะไม่รู้ว่าแม่มันไปไหนหมด ในบ่อนี้ไม่ต่ำกว่า1,000คอกอะมั้งเนี่ยดูแค่ตีแค่นี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย โอ้โห ว่ากลับบ้านดีกว่ามั้ง <laughs> ชักจะเซ็งฮะ ผมว่าอุตส่าห์เปิดกาตีเลยเนี่ย โอ้โห ดู ชะโดออกไปอ่ะ มันกัดกันเองอ่ะ ดูดิ ตามมากัดถึงข้างหน้าดูดิ ดูนะ ดูดูดู โอ้โห ชะโดครับ นี่ กัดอยู่ข้างใน ดูไหนดิ มันกัดไม่จริงจังครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไปตรงนู้นแล้วชะโดจิบอยู่ตรงนู้น ไป โอเคครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะพอเท่านี้แหละ เพราะว่า มันก็ใกล้จะเย็นละ ปลาก็สรุปวันนี้คือ มาเล่นๆได้ป๊อกไป2ตัวป่ะ ใช่ ได้โดป๊อก2ตัว ตลกตลกขำๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมน่าจะขอลาไว้เท่านี้แหละ ถ้าเดี๋ยวยังไงผมว่างเนี่ยผมมาทำคลิปตกปลาให้อีก ถ้าวันนี้ก็คือสนุกครับผม ได้อยู่ ไปฮะ เดี๋ยว ดู สภาพคือต้องเดินออกจากป่า ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม คลิปนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนผมไม่ไหวแล้ว ไปครับผม เจอกันฮะ สวัสดีครับ